สร้างไอ้อะไรไอ้
เดี๋ยวนี้
สร้างโมเดลขึ้นมา
มันมีเครื่องตัดหิน
โอ้ยก็หน้าบ้านอ่ะหน้าบ้านตั้ง19,000นะ
อืม แวะหากินข้าว อ่า
หน้าบ้านเราอ่ะ
อืม
แต่ก็อยู่ยงคงกระพันนะ19,000
โอ้ก็คุ้มอ่ะ
ต่อเท่าไหร่ก็ไม่ให้ต่อเท่าไหร่ก็ลดให้หน่อยนึง
หยอดตู้ไว้ครู หยอดตุ๊กตา กินข้าวครับ ไงเว้ย นี่ครับปั๊ม น้ำมันปตท.เดี๋ยวกินอะไรนะครับไอ้ธัญรสข้าวแกงอาหารตามสั่งร้านป ซอยชนันทยา ก๋วยเตี๋ยวเลยอยุธยาก๋วยจั๊บญวน เอ้ยอันนี้ของเอกตาล คุยอะไร ก๋วยจั๊บญวน อันนี้อะไรวะเจ๊อ้อย ลองดูลองดู นี่ครับเบอร์โทร อึบอึบอึบ เตี๋ยวเรือ ช้อนด้ามยาวดียัง อ้าวสองคันนี่หว่านี่ เสร็จแล้ว ครับ พูดอะไรข้าวแกงอาหารตามสั่ง
เย็นดีเนี่ย
<laughs> อืม แล้ว
เนื้อเปื่อย
<laughs> ไอ้อะไรวะ ก๋วยจั๊บญวน
อืม
ไม่ต้องปรุงเลยฮะ อร่อย มีไข่มีหมูยอ อร่อย โอ้เส้นใหญ่ ว้าสดร้อนๆดีจังเลย ไปจับยวน ทำร้อนๆอร่อยเดียว นี่ก็เหลือไม่กี่โลก็ถึงแล้วเนี่ย
อืม เดี๋ยวถึง เป็นแบบ
อันนี้เขาเรียกปั๊มอะไรเนี่ยปั๊มปตทแยกเกตเวย์เหรอ อืม อร่อยอร่อย มีกระดูกหมูด้วยเนี่ย เข้าท่าเว้ย อะไรก๋วยจั๊บญวนนะครูเนอะ
ใช่
โอ้โหสดร้อนโล่คอเลยจังเลยอ่ะ ไม่ใช่พี่ชายลองชิมดิไม่ต้องปรุงน้ำเลยอ่ะเนี่ยของครูอ่ะของผมยังไม่ปรุงเลยผมใส่แต่ไอ้พริกไทยอย่างเดียว
อืมใช่
สดร้อนๆโล่งคอเลยจังเลย
พี่ลืมจะให้เลือดพี่อีกก็
อืม
เอาอีกไหมเลือดอ่ะชวนเอาเลือดไหม
มากครับ พี่ชายยิ้มได้ไม่กินน้ำมันนี่ก็ได้ นี่ อ๋อปั๊มปตทแยกเกตเวย์
เราได้เลือดมาเต็มๆอยู่แล้ว
ของอาเขาเลือดเยอะมากเลย
อืม
ต้มเลือดหมูอ่ะ
อืม อร่อยแวะมาชิมกันได้นะครับ
อืม
อร่อยมันไม่กินหิว
<laughs>